รีวิวยาไอยารากันนะคะ เดี๋ยวเรากินโชว์นะคะ เย็น เย็นชุ่มคอมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไอป่วยนะคะ ใครไอกินตัวนี้ได้เลยนะคะ กินไม่ยากค่ะ กินแล้วชุ่มคอ ต่อไปแล้วก็เรามารีวิวที่ฉีดคอของเด็กรสน้ำผึ้งกันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไอต้องกินสองตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย